ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้นะครับก็ เราจะทำการแลกนะทุกคนวันเดียวเท่านั้นนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะสำหรับคนที่อยากรู้นะครับก็ดูให้จบนี้นี้นะทุกคนก็วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะทุกคนวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการแลก คะแนนนะครับเพื่อแลกเป็น wallet นะทุกคนสำหรับคนที่อยากรู้ก็ดูให้จบนะครับตรงนี้นะบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่ตรงนี้นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนละกันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู่ในแอปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป maoov นะทุกคนผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะทุกคนต้องขอโทษด้วยละกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแลกนะทุกคนนี่นี่นี่เป็นกิจกรรมตรงนี้นะเติมเงิน True Wallet นะครับหนึ่งบาทต่อ หนึ่งคะแนนนะทุกคนหนึ่งบาทต่อหนึ่งคะแนนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแลกให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับจากปกตินะทุกคนจากปกติแล้วนี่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 เจ็ดนาฬิกา กับสิบเจ็ดนาฬิกานะทุกคนมันจะแลกห้าสิบบาทนะทุกคนจะไม่ใช่ห้าสิบบาทดิห้าสิบคะแนนนะครับจะเท่ากับ หนึ่งบาทนะทุกคนแต่ตัวนี้นะครับวันเดียวเท่านั้นนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็รีบทำด่วนเลยนะครับตรงนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับละกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเป็นรหัสเชิญไว้ให้ละกันนะครับสำหรับคนที่อยากกรอกละกันนะสำหรับ เกม maoov นะนี่นี่นี่ ก็ดูอัตราการแลกได้นะทุกคนสำหรับคนที่มี point เหลือก็สามารถแลกได้นะทุกคนมี point เหลือก็สามารถแลกได้นะนี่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  พวกนี้นะนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วนะทุกคนนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนจะเท่ากับหนึ่งบาทนะแต่ตัวนี้นะครับมันจะใช้เพียงแค่หนึ่งคะแนนนะทุกคนรีบเลยนะครับก่อนหมดสิทธิ์นะทุกคนก่อนหมดสิทธิ์นะครับด่วนเลยนะครับนี่นี่เดี๋ยวผมก็จะมาแลกให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่นะขออนุญาตเคลียร์ด้านบนนะทุกคนนี่เคลียร์ด้านบนนะนี่นี่ตรงนี้นะครับก็แลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งหมายเลขนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งอุปกรณ์นะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถ แลกได้หรือไม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการแลกก่อนนะทุกคนขออนุญาตทำการแลกก่อนนะครับนี่นะเริ่มหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันเดียวเท่านั้นนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการกรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ้าใครยังไม่กรอกนะครับก็กรอกแล้วก็ตรวจสอบเบอร์ให้ดีนะครับว่าเบอร์มันถูกต้องหรือไม่นะทุกคนนี่นะหลังจากนั้นเราก็กด ยืนยันนะทุกคนกดยืนยันไปนะครับนี่นะ ระบบจะทำรายการให้ท่านนะครับภายในหนึ่งถึงสามวันนะทุกคนหนึ่งถึงสามวันนะทุกคนนี่นะครับถ้าใครยังไม่แลกก็แลกด่วนเลยนะ นี่นะครับถ้าใครยังไม่แลกนะผมก็แลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับหนึ่งบาทต่อหนึ่งอุปกรณ์นะครับถ้าใครอยากแลกก็ลองแลกได้นะทุกคนไม่เสียหายอะไรนะสำหรับเกม maoov นะครับก็เป็นเกมแนวหาเงินเข้ากระเป๋า wallet นะตรงนี้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ละกันนะครับถ้าใครอยากเล่นนะตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับก็ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยว ถ้ามันเข้านะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแจ้งใต้ ความคิดเห็นนะทุกคนว่ามันจะได้จริงหรือไม่นะทุกคนสำหรับคนที่ถอนก็ถอนลองดูได้นะทุกคนแค่หนึ่งคะแนนต่อหนึ่งบาทเองอ่ะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน